มาประเด็นถัดไปกันบ้างคุณผู้ชมสำหรับข่าวนี้เลยนะครับฤกษ์งามยามดีวันที่ เก้า เดือน เก้า สำหรับ Lipta นะครับ ประกาศก้าวใหม่เปิดค่าย Kick Record นั่นเองคุณผู้ชมนะ
สวัสดีครับพวกเรา Lipta นะครับผมวันนี้มีข่าวมาฝากครับ พวกเรากำลังจะมีค่ายของพวกเราเองนะครับ ชื่อค่ายว่า Kicks Records ครับ อืม
ทำกันอยู่สองคนนะ
อืม
ย้ำว่าทำแค่สองคน เพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าแบบ
เพราะอะไรฮะ
มันเดี๋ยวจะได้กำไรเยอะหน่อยอะ <laughs> บอกตรงเลยกันคือเพิ่งทำค่ายแล้วก็เป็นก้าวใหม่ของ Lipta
อืม ครับ อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยฝากไปติดตามช anel กันนะครับ ของพวกเรา
ครับ
YouTube
อ่า YouTube Kicks Records หรือว่า Facebook หรือว่า Instagram ได้หมดเลยนะครับ แล้วก็มีน้องศิลปินคนแรกนะครับ
อ่า
ชื่อน้อง Genius นี่
เฮ้ยเฮ้ย
อยากติดตามผมคนนี้เลยคือสุด
เฮ้ย ผมเป็นแฟนเขาเลยนะ
ๆ แฟน
เรียกง่ายว่าเป็น only fan เลย
นี
ใน่ใจเลยคนแรกเลยเพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับผม
ชวนน้องเขามาทำเพลงด้วยเพราะฉะนั้นอยากชวนทุกคนไปติดตามกันนะครับค่ายเราอย่าลืมนะ
อืม ครับผม
ตามที่ YouTube นะครับ Kicks Record ครับ
ครับ
นี
อ๋อ่แสดงความยินดีด้วยแล้วกันกับสองท่านนะครับ
ใช่ นะคะ แต่ทางของคุณ Lipta เนี่ยเขาก็มีผลงานเพลงดีๆ
อืม
ให้เราได้ร้องตามชิวๆมาโดยตลอดอยู่แล้วนะคะอ่ะสำหรับค่ายใหม่นี้จะเป็นยังไงก็ต้องไปติดตามกัน
อ่า ใช่ครับ